เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวหัวร้อนคลาสสิกนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม GPX Legend นะครับผมตัวนี้เปิดการขายนะครับผมเดี๋ยวราคาเราจะไปดูที่ท้ายคลิปกันต่อไปเลยนะครับ เราจะไปดูที่ body ก่อนผมบอกได้เลยใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วครับผมนะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันตอนท้ายนะครับช่วงหน้านะครับผมอันนี้จะไม่เดิมนะครับจะเป็นกระจกแต่งนะครับอันเล็กตอนเก่ามันจะเป็นกระจกบานใหญ่นะครับผมมันจะทำให้การขับนะมันดูยากอันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระจกย่อปลอกแฮนด์เดิมทุกอย่างเดิม ตรงนี้จุดติกันก่อนนะครับจะมีรอยถลอกนิดหน่อยการใช้งานนะครับนิดเดียวจริงๆตรงนี้ผมให้ 98% เลยนะครับผมโอเคไฟหน้าเรือนไมล์โอเคตรงนี้ดอกยางนะครับ เหลือนะครับใช้อีกปี2ปีก็ยังไม่หมดนะครับผมหนาเตอะนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเลขไมล์ครับว่าสภาพอย่างนี้เลขไมล์จะกี่กิโลนะครับตัวนี้จะเป็นปี 2019 นะครับจะเป็นลายคาดถังนะ Legend 150 นะครับผมถังไม่มีตำหนิเลยช่วงเปิดรายการนะครับผม เราจะปล่อยให้ในราคาพิเศษตัวนี้จะเป็นเครื่อง150นะครับเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วคอท่อเดิมๆแห้งๆจับได้ ไล่มาบ้านท้ายโอ้โหโคตรจะเดิมแต่ตอนนี้มันจะมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคไม่ต้องลีลาเดี๋ยว มันจะมืดกว่านี้นะครับ มาสตาร์ทรถเลย นะครับระบบไฟ ใช้ได้ปกตินะ แต่นะครับ เลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับไฟพาร์ท อันนี้จะเป็นฉุกเฉินนะครับ มาโอเค อันนี้เดี๋ยวดูจับคอท่อก่อนนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทดูกันเลย ทีเดียวนะครับติดไม่ต้องเร่งเพิ่ม นะครับไฟหน้า ติด ปกติ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม ข้างหน้าข้างหลังด้วยนะดูดีๆนะครับ ไฟเบรก แดงโอเค ผมจะบอกให้เลยมาดูหน้าไมล์ เมื่อกี้อาจจะเห็นกันแวบๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หน้าไมล์นะครับซูมเข้าไป ซูมเข้าไป784นะครับ784กิโล โอ้ไอ้ห่ายังไม่พ้น run-in นะครับแต่ตัวนี้ ผมถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะให้แล้วนะครับตั้งโซ่อะไรเพิ่มให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังราคากันเลย GPX Legend นะครับตัวนี้ ผมขอปล่อยที่อันนี้ราคาเปิดหัวเลยผมขอปล่อยที่ 34,500 บาทนะครับผมถ้าเพื่อนพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ รีบเลยตัวนี้ผมว่าไม่นานนะครับผมติดต่อลิงก์ด้านล่างเบอร์โทรทิ้งไว้แล้วนะครับหัวร้อนคลาสสิกยินดีให้บริการตอนนี้จะไปแล้ว มืดมาก เอาล่ะครับผมสวัสดีครับ